อันนี้สุดยอดกว่าเพื่อนละใบขนุน
อืม น่าเอานะ
กิโลละร้อยค่ะ ปกติขายร้อยยี่สิบนี่ได้นิดเดียว ขายร้อย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาไปดู ซื้อปลาที่ถูกและสดที่สุด ในภูเก็ต
ใช่
เราจะไปตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงกันเลยทีเดียว
ง่วงมาก
เพราะว่าถ้าไปช้ามันก็จะไม่ทันชาวบ้านแม่ค้า
มันจะหมดด้วย
พ่อค้าแม่ครัว เราไปดูว่าเราจะได้ปลาไหมครับ เพราะว่าเมื่อคืนเห็นตอนเย็นเนี่ย คนออกไปหาปลาเยอะมากเลย เรามาดูว่าจะมีปลาให้เรารับประทานมาก เพราะปลาที่สดใหม่นั้น
นี่ก็คือปลานะ เนี่ย
ปลาอะไรครับ
เมื่อวาน
โอเค
<laughs> น่าสด สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
พิกัดจะอยู่ที่
อุทยานแห่งชาติสิริกิติ์ หาดในยา
อุทยานแห่งชาติสิริกิติ์หาดในยางนะ
ของจังหวัดภูเก็ต
อันนี้สุดยอดกว่าเพื่อนละใบขนุน
อืม น่าเอานะ
กิโลละร้อยค่ะ ปกติขายร้อยยี่สิบนี่ได้นิดเดียว ขายร้อย
อันนี้ไหม โอ้เลือกกันนะ ว่าน้อยคนนะที่จะรู้ว่าจะซื้อที่ไหนที่แบบสดๆแบบขึ้นทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ก็ไปซื้อที่ท่าเรือนี่แหละ แต่ว่า
ใช่
บางทีเราก็อยู่ไกลจากท่าเรือ
อืม
มันเป็นเรือของชาวบ้านนั่นแหละ มันก็เลย อาจจะหาง่ายหน่อย ถ้าเป็นของประมงใหญ่ มันก็ต้องไป
อีกที่หนึ่งเนาะ
ที่ไหนไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไม่น่าใช่ภูเก็ตภูเก็ตไม่ค่อยมีท่าเรือประมง มีแต่ท่าเรือท่องเที่ยว
ใช่
อืม โอเค เดี๋ยวพี่ๆจะทอดให้ดูว่าอร่อยไหมนะ เราหวานจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชมกันเลย อันนี้คือปลาหางเหลืองใช่ไหม
อืมไม่ใช่
ปลาอะไรเมื่อกี้บอก
ปลา อะไรอะตั้งตั้งอะไรสักอย่าง
นั่นแหละ
โอ้ยเนื้อนิ่มมากตั้งตั้งอะไรสักอย่าง
นั่นแหละ
โอ้ยเนื้อนิ่มมาก
อืม
เดี๋ยวเราจะทอดอันนี้ นี่ถ้าต้มยำน่าอร่อยเนาะ
อืม
มีอีกตัวหนึ่งไหมสาวว่ามีเอามาตัวเดียวแบบนี้
สองตัวไม่ใช่เหรอ
ตัวนึง
อีกตัวมันตัวเล็กมั้ย
ใช่
เออ จึ๊ด จึ๊ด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 โอ้น่ากินมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวว่าตอนทอดมันจะน่ากินขนาดไหน
โอ้ยคือแบบตัวใหญ่มากอ่ะดิ้ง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  รู้สึกดีได้กินปลาสดๆปกติก็กินปลาที่เขาแช่แข็งแล้วอะ
อืม
ไม่สดอะไรเนี่ยอันเนี้ยหางเหลืองอันเนี้ยเห็นไหมหางเหลือง อันเนี้ยอะไรไม่รู้ จำไม่ได้อะปลาแปลกๆเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้กินปลาแปลกขนาดนี้ไงปกติก็กินปลาทูปลาอะไรอย่างงี้ที่ไม่ค่อยสดแล้วอะ
อืม โอเค เดี๋ยวเรามา อ่า ลงกระทะเรียบร้อยดูความสดสิโอ้โห สุดยอดมาก น่ากินที่สุดเลย
Action
โอเคครับทุกคนลองมาชิมปลากันเลยครับโอ้ทอดเสร็จแล้วทุกคนดูแหมมัน โอ้ยหอมนะ ดูแบบโอ้ดูปลาดูตาดิ ใสทะลุออกมาเลย <laughs> โคตรใส นี่เห็นไหมเห็นไหมตาปลาเป็นวุ้นเลย อืม จะชิมนะชิมกับมือเลย อุ้ยร้อนอ่ะเดี๋ยว โอ้ควันขึ้นเลยเลยเห็นไหม
อืม
อืม มันหวานมากเลย อืมไม่ต้องชิมด้วย
เนื้อหวานเนาะ
อืมไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะไรเพิ่มเลย อืม
เพราะมันไม่ทอดอร่อยอยู่แล้ว
อืมร้อนนะ
อืม
อืมหวานไหม
อืม
หวานมากเลย
อืม เนื้อหวานนะ
อืมจะกิน
แปลกมากเลยอ่ะ เราไม่ค่อยได้กินปลาที่แบบสดขนาดเนี้ย
อืมเดี๋ยวเรามากินลองกินอีกตัวนึงอีกชิ้นหนึ่งปลาเป็นหางหางเหลือง
อืม
อืม มันก็อร่อย อันนี้มันตัวเล็กกันมันแบบกรอบๆนะอืมโอ้สุดยอดมากทุกคนถือว่า เป็นทางเลือกสำหรับคนที่จะมาภูเก็ตหรือว่าคนมาเที่ยวนะครับที่ใกล้ๆกับสนามบินหรือว่าในภูเก็ตก็มีหลายๆที่ที่สดแต่ว่าผมว่าที่เนี่ยสดที่สุดแล้วเพราะว่าชาวประมงเนี่ยเขาไปหามาเองแล้วคือมาขายเองเลยครับเขาก็ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางมันก็จะถูกแล้วก็อย่างนี้เองนะฮะ อร่อยมากครับรับรองว่าพิกัด
ปลาตัวใหญ่อะเนาะที่ว่าป้าคนนั้นซื้อเนาะโอ้โหสี่ห้าตัวร้อยแปดสิบบาทเอง
อืมมันมีป้าคนหนึ่งที่แบบทำแต่เขาจะเอาไปทำปลาเค็มนะ
ถูกมากอืม
ปลาตัวแบบใหญ่กว่าฝ่ามือผมนะแล้วก็ยาวประมาณนี้แล้วก็ไปซื้อที่เขาบอกเขาเอาไปทำปลาเค็มนะแล้วเราก็อยากทำบ้างนะแต่เรารอบหน้าถ้ามีปลาเดี๋ยวเราต้องปลาเค็มให้ดูว่ามันอร่อยไหมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับ
ทำไม่เป็น
YouTube ก็มีหาได้อยู่แล้ว ตำปลาเค็มบอกตำปลาเค็มน่าจะขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์ที่เป็นสายอาหารเยอะมากนะฝากไว้ครับสำหรับช่อง Doublebear ครับวันนี้พี่หมีและพี่พีทขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าทำอะไรกันนะครับ
บา
บ๊ายบาย
ย
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับขอคนหนึ่งไลค์นะครับผมบ๊ายบาย
How clearly I can see you. You never wrong, and I'm never right, and you win all the rounds in every fight. That's why I can't say to the day we always get in your way. You just keep getting your way. You just keep getting your way. Selfish, so I decided.